พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็ได้พระกรุมาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ แต่เราไม่ทราบที่มาว่าเป็นพระ สร้างประมาณยุคไหนพศใด ได้มาชุดหนึ่ง สำหรับพระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระเนื้อดินที่เก่าแก่อีกชุดหนึ่ง ถือว่าสวยงามพอสมควร นี่เราก็ไม่ทราบว่า เป็นพระอะไรเอานำมาให้ชมกัน เพื่อถูกใจสำหรับผู้ที่ชื่นชมด้านพระเครื่อง สำหรับองค์นี้เป็นปางสมาธิ เพชรสวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับท่าน และจะมีอีกองค์หนึ่ง พิมพ์คิ้วเล็กน่าจะเป็นพิมพ์พระรอด ที่อยู่ได้มาชุดเดียวกัน พ่อแม่ครูอาจารย์ได้นำมาจากไห อยู่ในไห นี่น่าจะเป็นพระรอด พิมพ์พระรอดก็ถือว่าสวยงามเป็นเนื้อดิน อีกองค์หนึ่งที่นำมาให้ชมกัน และองค์ต่อไป ท่านผู้ชมว่าเป็นพระ เปิมหรือพระคงลำพูนพิมพ์นั้นใช่ไหม หากท่านใดที่ชมอยู่ ช่วยคอมเมนต์ว่าเป็นพระชื่ออะไรก็จะขอบคุณมาก ทุกองค์ก็ถือว่าสวยงาม แต่ทางช่องเราไม่ทราบที่มาแต่ก็รู้ว่าน่าจะเป็นพระเนื้อดินเป็นพระกุ ที่สวยงาม ก็มีมานำมาให้ชมกัน ทุกองค์สวยงาม และองค์ต่อไป จะเป็นพระปางยืนจะเป็นประธานพรหรือเปิดโลก ก็ประมาณนั้นเราไม่มีกล้องส่องเพราะเราไม่ใช่เซียนพระ ทุกอย่างเป็นกลุ่มเดียวกันมาที่เดียวกัน เป็นพระเนื้อดินที่แกร่ง และสวยงามมาก และองค์ถัดไป องค์นี้เป็นพระรอบพระรอดพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับท่าน หรือเป็นพระอะไรแต่เรารู้แต่ว่าเป็นปางสมาธิเพชร ปางมารวิชัย ก็สวยงามพระทุกองค์ก็ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ที่สำคัญนะครับหากใครทราบว่าเป็นสร้างประมาณยุคไหนหรืออะไรก็คอมเมนต์ตอบได้ สำหรับพระชุดนี้ ก็ได้นำ มาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านมอบให้ได้มีมาห้าองค์ ก็ถือว่าสวยงาม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่อง และสำหรับองค์นี้ เป็นสมเด็จปรกโพ สวยงามอีกองค์หนึ่ง ชมกันชัดๆครับ นี่ก็พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ให้มา แต่ข้างหลัง น่าจะเป็นรูปพญาครุฑนะครับ เป็นสีคล้ายๆสายรุ้ง สมเด็จสายรุ้ง สวยงามครับ เป็นสมเด็จปกโพครับสำหรับคลิปนี้ เราก็ได้ นำพระเครื่องมาให้ชมกัน เพื่อถูกใจสำหรับผู้ที่ชื่นชมในพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ สวยงามครับ สมเด็จปกโพองค์นี้ สำหรับข้างหลัง เป็นรูปพญาครุฑ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำพระเครื่องพระบูชามาให้ชมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบด้านพระเครื่อง ขอบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้าคุ้มครองทุกท่านให้อยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคและปลอดภัยทุกท่านเทอญ